ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม FC Mobile อยู่ผมเช่นเคยครับ Firstkitz เดี๋ยวนี้ผมจะมาบอก trick ในการทำให้ Star Pass เนี่ย มันไวๆนะครับ อ่ะ อันดับแรกเนี่ยคือ การดอง กิจกรรมรายวันครับ ก่อนที่กิจใหม่จะเข้า ซึ่งสังเกตนะครับ มันจะมีวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ให้เราดองตั้งแต่ วันที่ 1 เลย ก่อนที่กิจจะเข้า ห้ามกดรับของเด็ดขาดครับผม ให้ดองเลยครับ แล้วก็มา ทำทีเดียวเนี่ย ก็คือทำกิจกรรมทีเดียวเนี่ย ในวันที่กิจเข้าครับ ก็คือถ้าจะ ให้เห็นภาพชัดก็คือ สมมติว่าถ้ากิจมันเข้าวันพฤหัส ให้เรา ดองวันที่ 1 เนี่ย ตั้งแต่ วันอังคาร ซึ่งมันจะมาจบวันพฤหัสพอดี เราจะได้ทั้งหมดเนี่ย ภารกิจทั้งหมด 3 วันเลย ภายในวันพฤหัสวันเดียว นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้เลเวลมาทั้งหมด 12 เลเวล ก็ 1 วันมันจะได้ทั้งหมด 3 เลเวลครับ ตรงนี้เป็น 12 เลเวลละ แล้วก็ในด้านของ rank ครับ rank ตรงนี้ ถ้าเล่นชนะหมดเนี่ย ดวลตัวต่อตัวหรือ VSA อันแรกเนี่ย มันจะจำกัดต่อวันก็คือ 10 เกม นะครับ ส่วน Head to Head อันตรงกลางเนี่ย มันจะจำกัดต่อวันก็คือ 5 เกม ส่วน Manager อันขวาสุดเนี่ย จะจำกัดทั้งหมด 10 เกม สมมุติว่าถ้าชนะหมดตรงเนี้ย มันจะได้ทั้งหมด 3 เลเวล แปลว่าวันแรกเนี่ย เราจะได้ประมาณ 15 เลเวลครับ โอเคไหม แล้วก็จะมีตรงหนึ่งครับ ในการปั๊มเลเวลก็คือตรงบันทึกเหตุการณ์สลาตันครับ บทที่ 1 นะ นี่ฮะแมตช์แรกตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะปั๊มเลเวลได้ครับ ก็คือให้เราเล่นวิ่งให้ได้1ดาว แล้วเราก็เตะทิ้ง จากนั้นจบเกมมันจะได้ทั้งหมด 3 แต้ม มันจะเป็นแต้มพาร์ทตรงนี้ฮะนี่ฮะ พาดูแต้มพาร์ทนะ นี่ฮะมันจะได้แต้มพาร์ทตรงนี้ครับ นี่ฮะไอ้ม่วงๆตรงนี้ครับ ด้านล่างฝั่งซ้ายครับ มันจะได้มาทั้งหมด 3 แต้มต่อ 1 รอบครับ วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวผม สาธิตให้ดู ชึบ นี่ฮะอันแรกนะฮะอันนี้นะ ให้เราทำแค่ 1 ดาวพอนะ เนี่ยเริ่มมาก็กดสับครับปึ๊บแล้วก็เลี้ยวลงเลยครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับก็เตะไปเลยครับนี่ครับ แต้มเกินต้องเกิน 3,600 นะครับเนี่ย เรากดปุ๊บมันก็ได้มาเห็นไหมจาก 10,201 แต้มเป็น 4 แต้มละ เนี่ยตรงเนี้ยปั๊มได้เรื่อยๆครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงจะได้1เลเวลครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการคำนวณครับ นี่ฮะตอนนี้ผมก็เป็นเลเวล35ละสมมติว่าถ้าเติมพาร์ทเป็น พาร์ทเล็กไอ้300กว่าบาทเนี่ย มันก็จะบวกเพิ่มอีก15เลเวลครับจากตรงไหนบ้างก็มาจากตรงนี้ครับ5เลเวล ตรงนี้ครับอีก5เลเวลครับ แล้วก็อัน อีกอันนึงก็คือตรงนี้นี่ครับ5เลเวลเป็น15เลเวลครับ ดังนั้น35บวก15ก็จะเป็น50เลเวลพอดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการคำนวณนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็เปิดเครื่องคิดเลขมาละ อย่างที่บอกครับวันแรกครับถ้าเราดองภารกิจรายวันเนี่ย ทั้งหมด3วันแล้วมาเคลียร์ภายในวันเดียวเนี่ยก็คือวันพฤหัสเนี่ย คุณจะได้มา12แล้วถ้าคุณไปเคลียร์ rank เนี่ยซึ่ง rank เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยมันจะเล่นง่าย ก็ได้มาประมาณ ให้ได้3อย่างเงี้ยมันจะได้เป็น15สมมติถ้าใครไม่ถึง15เราก็ไปเล่นเกม skill อย่างที่ผมบอกครับให้มันถึง15จากนั้นเนี่ยวันต่อมาเนี่ย คุณก็ทำภารกิจรายวันเนาะมันก็ได้มา4เลเวลใช่ปะ มันจำไม่ผิดอ่ะได้มา4เลเวล ลง rank สมมุติว่าคุณลง rank ได้มา ประมาณ2เลเวลเพราะว่า แต่ละคนไม่น่าจะชนะหมดทุกเกมครับได้มา2เลเวล ไอ้2เลเวลตรงนี้เนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น7ครับ โอเคไหมตอนนี้มันมี4บวก2ละ ดังนั้นเราก็ไปเล่นเกม skill เพิ่มครับนี่ครับ เป็น7ครับ เห็นไหม อันนี้คือวันที่2นะได้7วันที่3ก็ทำเหมือนกันครับได้7อย่างนี้ครับ วันที่4ก็อีก7มันจะใช้ระยะเวลาประมาณ4วัน นี่ครับ4วันแต่ของผมจะเป็น3วันครับเพราะว่าผมไปปั๊มจากเกม skill เอา ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำตามนี้เนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยประมาณ 3-4 วัน นะครับ แล้วก็มากดซื้อพาร์ทครับตรงนี้ฮะ นี่เลย นี่ฮะถ้าเป็นพาร์ท349ตรงนี้เนี่ย ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 วันถ้าทำตามผมนะ แต่ถ้าเป็นซื้อพาร์ท อันนี้เนี่ย ก็คือ 729 บาทเนี่ย คุณก็จะได้รับ ทางด้านฮัมซิกไปเลยครับ ภายในวันแรกเลย เพราะว่าวันแรกที่ผมคำนวณให้เนาะ มันจะได้เลเวลประมาณ 15 เลเวล ซึ่ง 15 บวก 20 ก็เป็น 35 ถ้าเปิดพาร์ทปุ๊บเลยเนี่ย ใช่ไหม มันก็เป็น 35 แล้วก็ ไปรับไอ้ตรง แต้มพาร์ทด้านบนตรงนี้เนี่ย แต้มเลเวลตรงนี้เนาะ เนี่ย อีก 15 ก็จะกลายเป็น 50 ครับ นี่ฮะ ก็สามารถรับได้ตั้งแต่วันแรกครับ ถ้าใครเติมพาร์ทใหญ่ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ